บ้านช่องไม่รู้จักอยู่ อ๋อกลางเว้นกับมานอนเว้นกลางคืนกับมาอยู่บ้าน นี่แหละลูกสาวบ้านนี้ก็จะประมาณนี้ หอยเคียวเหมือนใครไม่รู้ หืมไฮดี้ หืม เล็บยาวๆนะไม่รู้จักตัด ไม่เคยตัดเล็บหรอกนาง นอนอาบแดด ส่วนตัวแม่ก็จะไปทำงาน คิดว่าคงให้นางอยู่ในเฮียนได้อยู่ เพราะว่าอยู่ตัวเดียว <laughs> อยู่ตัวเดียวนะ ไอ้เจ้าแสบไม่รู้ไปไหนแล้ว มากินข้าวแล้วก็หนีตัว อันนี้ก็ทำความสะอาดต่อ เดี๋ยวจะนอนแล้วจ้า แม่แม่ทั้งหลายเดี๋ยวหนูจะนอนแล้วจ้า อาบแสงแดดเด้อ มื้อนี้แดดดี แต่ว่าข้างนอกก็หนาว บ่มีลมไข้แน่ ไม่มีลมนะจ๊ะข้างนอก มิดอิงติ่งบ่มีลม มือลมก็ลมจนว่าคนสิปิว มื้อนี้บ่มีลม อ่าเดี๋ยวน้องจะนอนแล้วจ้า น้องกำลังทำความสะอาด กำลังอาบน้ำ ซักแห้ง ไฮดี้ ไฮดี้ซักแห้งเอาเลยจ้ะ ง่ายๆ สบายๆ นางว่า หนูไม่เยอะจ้ะ หนูไม่ชอบอะไรที่มันเยอะๆ หน้าหนูสวยแล้วนะ หน้าสวยแล้ว อืม จะเป็นลีลาเยอะ นอนจะเถื่อ ขนนางสวยมาก โอ้ยสะอาดครับ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ขั้นขั้นขั้น เอาเสร็จหรือยัง จะนอนหรือยัง เออ จะเป็นลีลาเยอะ อืม จะนอนหรือยัง ก็สิเอาแนวกินไปให้นาง ให้นางนอน ใช้เวลาสิบนาทีมั้งเนี่ย กว่าจะอาบน้ำเสร็จ <laughs> ไปแล้วจ้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเนาะ ฝากกดติดตามน้องไฮดี้ด้วยนะ สวัสดีจ้า